สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียนต้นใหญ่ๆ ให้ลูกดกๆเลยนะครับ ปีนี้เก็บผลผลิตได้ ยี่สิบ ตัน มีต้นทุเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้น เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสาร เจ็ด ไร่ สาม งาน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาขายยกแปลง เก้า ล้านบาทนะครับ โฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านนะครับ และก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดเทศบาลอำเภอบ้านนา แปด กิโล เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสวนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่ พร้อมเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ และก็ดูแลสวนเองได้นะครับ ไม่ต้องจ้างคนมาดูแล ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เก็บขายได้กำไรเต็มๆ การดูแลสวนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้ให้ครบแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ เปิดสวิตช์ปุ๊บ ระบบทำงานทันทีนะครับ ดูแลสวนได้ง่ายๆ สบายๆ เจ้าของเดิมดูแลสวนไว้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย โล่งเตียน สะอาดสวยงาม ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวนหนึ่งสระ ขนาดหนึ่งไร่ลึกประมาณ สิบ เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ลงจากถนนคอนกรีตประมาณ สามร้อย เมตรถึงสวนแล้วนะครับ เข้ามาก็จะเป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรัง แต่เป็นถนนหินลูกรังที่ดีนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ